ขนมปังหน้าหมูสองไข่ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หมูสับนะครับก็เดี๋ยวจะผสมรวมกับไข่เค็มนะครับใช้ไข่แดงและนี่นะครับเอามาทาบน ขนมปัง เดี๋ยวหั่นสี่ ทำเครื่องหมักหมูก่อนนะครับ กระเทียม รากผักชี พริกไทย แหลกดีแล้วก็ใส่หมูสับ ไข่เค็มก็จะเอาแต่ไข่แดงนะครับ ไข่ขาวติดมาบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไร ไข่ขาวเค็มเกินนะครับ เอาไข่แดงดีกว่าหอมๆ โขลกให้เข้ากัน ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับใส่ลงไปนิดหน่อย มันเข้ากันดี เสร็จแล้วจะใส่ผักชีนะครับผักชีที่เราหั่นไว้แล้ว แล้วก็ไข่ไก่ ให้หมูเรานุ่มนวล แบบนี้ เอาให้เข้ากันดีเหมือนเดิม เนี่ยนะครับใช้ สากกระเบือเนี่ยครับคลุกเคล้า ได้แบบนี้นะครับเหนียวนุ่มเลยเนี่ย หมุนยังไงก็ไม่ออก ขนมปังนะครับก็จะมาหั่นหั่นซี แต่ตามร่องเขาเลยเนี่ยหั่นสี่ หั่นสี่ก็คือเนี่ยครับสี่ส่วน ไม่ใช่สี่ทีนะครับสองทีนะเนี่ย ทุบ หุ่นนี้ก็ ใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเรียงขนมปังนะลงไปก่อน ใส่ไปแล้วนะครับก็เปิดเลย ใช้อุณหภูมิเนี่ยสองร้อยองศาเซลเซียสนะครับ เวลาก็ห้านาที ทำงาน มาดูกันครับ โอ้ กำลังดีกำลังดี
Okay.
ขนมปังที่อบแล้วก็จะมาทาด้วยเนยนะครับเนย นี่นะครับ หน้าหมูนะครับ แล้วก็เอามาโปะหน้าอย่างนี้เลย นี่ ให้ได้ขอบให้ได้ขอบอือหือ แบบนี้นะบางๆ ก็จะบางจะหนาจะบางก็ตามชอบ นี่นะครับขนมปังแล้วก็ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทาหน้าหมูเรียบร้อยแล้วก็ใส่เลย ใส่เข้าไปในหม้อทอดไร้น้ำมันอีก เรียงกันไป ก็ใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสนะครับเวลาก็จะใช้ เจ็ดนาที เริ่ม ครบเวลาแล้วนะครับก็มาดูกัน นี่นะครับสวยงาม สวยงาม ขนมปังหน้าหมูสองไข่ พร้อมโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็นี่นะครับหน้าหมูเนียนมากเลยนะครับสองไข่ก็มีไข่ไก่แล้วก็ไข่เค็มนะครับน้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มไก่ง่ายๆเลย ง่ายๆเมนูนี้ง่ายๆ ขนมปังหน้าหมูสองไข่ ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ทีนี้ก็เลือกอันนี้นะครับดึบน้ำจิ้มไก่ง่ายๆเลยนะครับซื้อเอา อือจะให้ฟังเสียงกรอบนะครับแต่ว่าที่นี่กินเต็มปากเต็มคำเลยนะครับก็ ไม่ยินเสียงกรอบแน่นอนนะครับเต็มปากเต็มคำเลย ก็ดีนะครับใช้หม้ออบอ่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ไม่ต้องใช้กระทะไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับนี่ก็แห้งกรอบดีนะครับ เต็มปากเต็มคำ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับว้าว